พิคเวอริยะสาวโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกังกโยนิสโสมนสิกาโรติพิกขุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวิชในนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยกคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุบาทนั้นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทางโหติเมื่อสิ่งน,นี้มีสิ่งน,นี้ย่อมมี อิมสุปปาทาอีกทางอุปัสติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอีกทง้งเมื่อปกติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสะนิโรธาอีกทางนิรุชันติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะกิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอว like ิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรอปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจัยาสลายตนณนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนณ ลายวิทปัจจัยาผัสโสเพราะมีสลายวนะะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาปัญหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีปัญหาปัญหาปัจจยาอุปาทานเพราะมีปัญหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปทานอุปทานนักปัจจยาเพราะวูเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีพภพพระวะปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชาารามรณงโสกะป,ปิเทวะทุกขะโทมานะอุปายา,าสาสามภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามาระนังโซกปะปริเทวะทุกขโทมนะอุปายาศาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวเมตาาัสัะเกวรสาาัทุกขขันธศรสสม,ทมุทโยหงติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมีด้วยอายการอย่างนี้อวิชาย,ยะตะเวะวะเส์วิราคะนิโรธา สังขาระนิโรธโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทร้องมีความดับแห่งนามรูจึงมีความดับแห่งสลายตนะนสลายตนะนิโรธาปัศนิโรโทร้องมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งปัะปัะนิโรธาเวทนานิโรโทร้องมีความดับแห่งปัะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธา ปัญหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งปัญหาปัญหานิโรธาอุปาทานะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งปัญหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาเพาะวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพาวะนิโรธาชาตินิโรโท พราะมีความดับแห่งคบจึงมีความดับแห่งช้าชาตินิโรธาชาลามรณังโสกะปริเทวะทุกขะทมนณัตอุปายาสานิ้อชันติเพราะมีความดับแห่งชา้านั้นแลชาลามรณังโสกะปริเทวะทุกขะทมนณัตอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวเมตาสะ เกวราสะทุกขขันทัสสะนิโรโทโหติติความดับลงพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอายการอย่างนี้ดังนี้